สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำ รถเข็นเด็ก จากแบรนด์ยุโรปและอเมริกา คุ้มค่าและปลอดภัยสำหรับลูกน้อย บริการนำเข้ารถเข็นเด็กจากฮ่องกงมาไทยครับผม ทำไมต้องรีวิวแบรนด์รถเข็นเด็กจากยุโรปและอเมริกามาฟังกันก่อนนะครับ การเลือกซื้อรถเข็นเด็กเป็น หนึ่งในสิ่งสำคัญของพ่อแม่ยุคใหม่ ซึ่งไม่เพียงแต่ความต้องการความสะดวกสบายในการใช้งาน แต่ทุกคนต้องคำนึงถึงคุณภาพความปลอดภัย และความสะดวกสบายของลูกน้อยครับผม ในตลาดปัจจุบันรถเข็นเด็กจากแบรนด์ยุโรปและอเมริกาถือเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นมาก มาดูกันว่าแบรนด์เหล่านี้มีคุณสมบัติทำให้พ่อแม่ทั่วโลกไว้วางใจและเลือกใช้กันอย่างไร แบรนด์ คุณภาพวัสดุและการผลิตที่ได้มาตรฐาน แบรนด์รถเข็นเด็กจากยุโรปและอเมริกา มักใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงในการผลิต ตั้งแต่โครงสร้างที่ทนทาน วัสดุระบายผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ไปจนถึงล้อที่แข็งแรงและคล่องตัว ซึ่งได้รับการทดสอบใต้มาตรฐานที่เข้มงวด เช่น มาตรฐาน ASTM ของสหรัฐ และมาตรฐาน EN ของยุโรป สิ่งนี้ทำให้รถเข็นเด็กจากแบรนด์เหล่านี้ถือมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและปลอดภัย นะ2ดีไซน์ที่ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งาน แบรนด์จากยุโรปและอเมริกามักมีดีไซน์ที่เรียบง่ายทันสมัย และเน้นการใช้งานที่สะดวกพับเก็บ น้ำหนักเบาเช่นรุ่นโยโย่ของ Babyzen จากฝรั่งเศสซึ่งพับได้เล็ก จนสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ชอบการเดินทาง และยังมีรุ่น Bugaboo จากเนเธอร์แลนด์ที่มีดีไซน์แบบ modular สามารถปรับการใช้งานได้หลายรูปแบบ เหมาะสำหรับทุกสภาพแวดล้อมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบรนด์ โยโย่ของ นี่ครับผม อันนี้ผมเปิดให้ดู นี่ครับ คืออันนี้เป็นของไทยแต่จากอเมริกา ผมครับมีความสะดวกสบายครับผม ปรับได้หลายแบบดูจาก Amazon ก็ได้ครับผม eBay ก็ได้นะเดี๋ยวจาก eBay ท่านก็สามารถสั่งจาก eBay นำเข้ามาไทยได้นะครับผม แต่ของเรานี้จะเน้นไปที่ฮ่องกงนะครับ eBay ก็มี ครับผม แต่ว่าที่ฮ่องเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าฮ่องกงเป็นแหล่งศูนย์กลางสินค้า ทำให้สินค้าที่ถูกนำเข้ามาฮ่องกงมีราคาที่ไม่แพง และ มีกะปลอดภาษีนำเข้าครับผม ความปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม แบรนด์จากยุโรปและอเมริกามีการออกแบบที่เน้นความปลอดภัยชั้นสูง เช่นเข็มขัด นิรภัย 5 จุด ระบบล็อกล้อที่แข็งแรงและฟังก์ชันต่างๆ ที่ลดโอกาสอุบัติเหตุได้อย่างมาก เช่น UPP UPPAbaby จากสหรัฐ มีระบบล็อกล้อที่มั่นคงและการกระแทกที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ ความสุขสบายสำหรับเด็กและพ่อแม่ เช่นมีตะกร้าสำหรับเก็บของ เพราะว่าฟังก์ชันของเด็กทารกนี่เยอะแยะครับ ทั้งขวดนมของเล่นแพมเพิร์สนู่นนั่นนี่กระติกน้ำ แบรนด์ Stokke จากนอร์เวย์ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ลูกค้ามาเลือกอ่านเอา แบรนด์ Bugaboo เป็นรถเข็นเด็กที่สามารถแปลง จากเด็กเล็กเป็นเด็กโตได้อย่างง่ายดายนะครับผม อันนี้ผมรวบรวมแบรนด์ที่น่าสนใจให้แล้ว อันนี้ ส่วนนี้เป็นแหล่งซื้อรถเข็นเด็กในฮ่องกงนะครับ Baby Central ฮ่องกงเนี่ย นี่ครับมาดูกันเห็นไหมโอ้โหอันนี้เป็นแหล่งรวมเลยสำหรับพ่อแม่นะอันนี้น่าสนครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวเว็บนี้โดยเฉพาะให้เลย Mothercare ฮ่องกงเนี่ย โอ้สำหรับเด็กทารกเห็นไหมครับ มีเต็มเลย ทั้งคาร์ซีทอะไรก็มี คิสแลนด์ฮ่องกง อันนี้อาจจะไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวลูกค้าก็ลองไปกดดูครับว่าสนใจ รถเข็นเด็กแบรนด์ไหนยี่ห้อไหน ส่วนการนำเข้ามาไทยก็ให้ทางเราเกียวต้นอิมพอร์ตจัดการให้นะครับ ติดต่อเราได้ที่แฟนเพจเกียวต้นอิมพอร์ต Line Official @272VXIPR สำหรับท่านที่ต้องการนำเข้ารถเข็นเด็ก หรือกระทั่งสินค้าอย่างอื่นที่เกี่ยวกับเด็ก หรือสินค้าอื่นๆก็ได้สามารถติดต่อนำเข้ากับเราได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ มาดูสินค้าอื่นๆที่น่าสนใจจากฮ่องกงต่อไป เราจะทำการรีวิวสินค้าที่น่าสนใจและเว็บที่น่าสนใจไว้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ